พบกับนิตยสารคอหุ้น Power Time Magazine ทันเหตุการณ์ข่าวการเงินการลงทุน เศรษฐกิจและอสังหาริมทรัพย์ จำหน่ายแล้วที่ร้านหนังสือชั้นนำทั่วประเทศ
สวัสดีครับ ผมศรัณย์ โรจน์เลิศจรรยานะครับ เป็นกรรมการผู้จัดการบริษัท เอ็น แอล Development จำกัดมหาชน หรือว่า เอ็น แอล เราดำเนินธุรกิจเป็นผู้ประกอบการงานรับเหมางานก่อสร้างอาคารที่มีความซับซ้อนพิเศษ เช่นโครงการภาครัฐ เอกชนหน่วยงานผู้ว่าจ้างประเภทอื่นๆ โดยเน้นหนักไปที่งานสถานพยาบาล
ก็ดีใจนะครับ คิดว่านักลงทุนให้การตอบรับที่ดี และคิดว่าที่เราพยายามให้ข้อมูลนักลงทุน อยากให้เห็นความเข้าใจว่าหุ้นเราธุรกิจเรามีความเฉพาะยังไง ผมคิดว่ากระแสที่ตอบรับมาก็ถือว่าเราประสบความสำเร็จจากการที่พยายามให้ข้อมูลกับนักลงทุน
เอ็น แอล เป็น Main Contractor รับงานโดยตรงจากเจ้าของโครงการทั้งภาครัฐเอกชน แล้วก็หน่วยงานรัฐประเภทอื่นๆ เราทำงานก่อสร้างอาคารที่มีความซับซ้อนหลากหลายประเภทไม่ว่าจะเป็นอาคารสูง อาคารพักอาศัย อาคาร Data Center ที่ทำการภาครัฐและเอกชนสำคัญเป็นอย่างยิ่งก็คือช่วงนี้เราโฟกัสในช่วง ห้าหก ปีหลังเนี่ยเราโฟกัสที่งานสถานพยาบาลซึ่งมีความซับซ้อนพิเศษครับอันนี้คือ เอ็น แอล
ทั้งงานภาครัฐและเอกชนนะครับเราอยู่ในแผนประมูลงานอย่างต่อเนื่องเพราะว่าอย่างที่ผมเคยเรียนให้ทราบว่าเราทุกขณะเรามีงานประมูลที่ทีมคิดแบบเราคิดเนี่ยประมาณ สองถึงสาม โครงการเสมอ ตอนนี้ก็มีงานที่กำลังคิดประมูลราคาอยู่ประมาณ สาม โครงการ มีงานทั้งภาครัฐและก็ภาคเอกชน มูลค่าพอสมควรครับคงต้องรอให้มีความชัดเจนนิดนึงพอดีงานที่กำลังใกล้ๆนี่เป็นงานภาครัฐซะด้วย ต้องรอให้มีความชัดเจนนิดนึงสิ่งที่อยู่กำลังรอประมูลเนี่ยสองในสามงานนั้นก็คืองานโรงพยาบาลเป้าหมายปีนี้คือยังไงก็ตามเรายังยึดมั่นที่จะพยายามหางานที่ผู้ว่าจ้างให้ value มีอัตรา margin ที่เหมาะสมกับสถานการณ์ เราอาจจะไม่ได้วางเป้าว่าจะต้องมี backlog กี่พันกี่พันล้าน เราคิดว่าจังหวะที่เหมาะสมคือคำตอบที่สำคัญคิดว่างานภาครัฐที่ก่อนหน้านี้อาจจะช้านิดนึง แต่ตอนนี้ก็เริ่มมีความชัดเจนแล้วว่าหน่วยงานภาครัฐเนี่ยให้เดินหน้าประมูลงานได้เลย แล้วก็งบประมาณก็เริ่มมีความชัดเจนขึ้น ผมก็คิดว่าน่าจะเป็นปีที่ดี backlog ที่ปรากฏ สองพันหนึ่งร้อย ล้านเนี่ยจะอยู่ในปี หกเจ็ด กับ หกแปด ข้างมาก จะอยู่ในปี หกเจ็ด กับ หกแปด เป็นข้างมาก แล้วก็งานที่เรามีความตั้งใจที่จะประมูลเพิ่มเข้ามาเนี่ยจะทยอยรับรู้อาจจะเป็นครึ่งปีหลังของปี หกเจ็ด เป็นต้นไป เหตุผลหลักในการระดมทุนของเรานี่ชัดเจนมาก เพื่อเราจะขยายงานโดยยังคง strategy เราในการไม่มีเงินกู้ยืม อันนี้เป็นเรื่องเรื่องใหญ่ของเราเลย เพราะว่าเราไม่ต้องการมีค่าใช้จ่ายทางด้านดอกเบี้ยเพิ่มขึ้นมา
การทำงานก่อสร้างนะครับและจุดแข็งอันหนึ่งของ เอ็น แอล เสมอมาคือเรามีวินัยทางการเงินจำเป็นต้องมีต้นทุนทางการเงินที่ต่ำเรามีการ raise fund เนี่ยเพื่อเตรียมความพร้อมให้เพียงพอส่วนหนึ่งชัดเจนเราจะใช้เพิ่มในการลงทุนซื้อเครื่องจักรก็อุปกรณ์งานก่อสร้าง เพื่อเสริมศักยภาพแล้วก็ลดการค่าเช่า ส่วนหนึ่งเป็น working capital ที่ใช้หมุนเวียนว่าในปี นี้เป็นต้นไปลงทุนทั้งภาครัฐและก็เอกชนจะกลับมา การก่อสร้างโรงพยาบาลหรืออาคารประเภทต่างๆ ที่มีขนาดใหญ่ขึ้นจะเริ่มกลับมาหลังจากมันชะลอไปประมาณ สามถึงสี่ ปีนะว่าเราต้องมีความพร้อมทางด้านเงินทุนก่อน เมื่อมี opportunity เข้ามาเราจะได้สามารถคว้าไว้ได้ ก็ใช้ส่วนระดมทุนเนี่ยเป็น working cap เพื่อยังได้ขยายงาน แล้วก็ยังควบคุมไม่ให้มีภาระดอกเบี้ยเหมือนเดิม
ก็ต้องขอขอบคุณนักลงทุนทุกท่านที่ให้ความสนใจแล้วก็ให้การตอบรับหุ้นของ NL อย่างอบอุ่น เราก็จะพยายามดำเนินธุรกิจอย่างโปร่งใสนะครับซื่อสัตย์นะครับยังคงคุณภาพของเราต่อเนื่องครับ จะคีปจุดแข็งของเราไว้ครับ
สวัสดีครับ
Just a